สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เมือง อาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะ
หนุ่มเมือง
พี่น้องเอาหวัดดี FC นะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับก็ สวัสดีครับ FC นะครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
แฟนคลับแฟนช่อง
ของแม่สาวจ้า
สาวดำเนาะที่เคารพรักทุกท่านเนาะ
ค่ะ
ครับมื้อนี้ มีโอกาสดีนะครับ พี่น้อง สำหรับ FC นะครับที่
ได้พ้อกันติ
ได้พ้อกันนะครับ ติดตาม จาก ช่องสาวดำเพิ่นเนาะมื้อนี้
ค่ะส่งสาวดำพารวยเย็นจิตพรทีวีคอมโบจ้ะ
ครับเพิ่นมา ครับ เพิ่นมาสัมภาษณ์สดในมื้อนี้เนาะพี่น้องก็เคยเห็นผลงานของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะครับ
ค่ะ
หลายช่องนะครับที่ออกมานะครับ
ค่ะ
มื้อนี้มีโอกาสดีนะครับเดี๋ยวมาขึ้นทางพี่ละทางช่อง ทางสาวดำเนาะ
สาวดำพารวยค่ะ
ครับ สาวดำพารวยครับ
ค่ะ พี่น้อง FC ก็ เขามีคอมเมนต์มาค่ะบอกว่าคุณแม่ออกไป ต่างถิ่นแล้วก็ไปหาอาจารย์เพิ่นที่เพิ่นให้เลขแม่นๆมื้อนี้คุณแม่ก็มาเพิ่งเป็นอาจารย์แรกเด้อพี่น้อง
ครับ
<laughs> อาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะที่เพิ่นให้ตัวเลขแม่นๆเขามาแทบเรียกว่า
เลขวิ่งครับ1 ปียังบ่หลุดครับ
ไอ้ เลขวิ่ง 1 ปียังบ่หลุดเลยติค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะพี่น้องเดี๋ยวสาวดำสิไปนั่งคุยนั่งเว้ากับเพิ่นให้เขากล้องนำกันเนาะพี่น้องเนาะจะได้เห็นสาวดำอีกเนาะจะได้เห็นเย็นจิตพรทีวีค่ะ ค่ะเขากล้องนำเพิ่นก่อนพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
FC ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้แม่สาวดำก็มาฮอดแล้วเนาะก็เนาะมาฮอดอาจารย์หนุ่มเมืองยศเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เคยได้ยินชื่อเสียงเพิ่นอยู่แต่ว่าหลังๆมาแม่ไปเฮ็ดช่องก็เลยบ่ได้ติดตามเพิ่นเนาะกับไอ้ช่องของไอ้บ่าวแดงหนุ่มคนไข้เนาะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้นำมาฮอดพี่น้องขับรถหลงเมิดมื้อ
ครับ
ออกฮอกก็มาฮอดนี่บัดเพิ่นต้องโทรมาให้เพิ่นไปรับมาไปรับคุณแม่หม้องใดก็มื้อนี้
อำเภอกุดชุมครับจังหวัดอำเภอ
อำเภอกุดชุม
<laughs> ครับ
บ่เคยมาแม่ค่ะสาวดำบ่ได้ทางอีสานนี่บ่ได้ค่อยมาหม้องใดเลยแล้วหลงหน้าหลงหลังมื้อนี้สิมานำเอาของดีมานำตัวเลขเนาะค่ะเนาะมาตามแนวทางกับอาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะที่เพิ่นให้
ครับ
แตกกระจุยกระจายแล้วเนาะอาจารย์เนาะเมื่อกี้นี่ได้ยินเขาทั้ง3ตัวเทิง
ครับ สองโตทั้งบนทั้งล่างครับ
ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งเลขวิ่งครับ
ทั้งเลขวิ่งก็เข้าเลข3ตัวก็เข้าแล้วก็2ตัวบนก็เข้า 2ตัวล่างก็เข้า
ครับ ครับ แม่นครับ
ค่ะโอ้ยชื่อเสียงกำลังดังพี่น้องมื้อนี้เย็นจิตพรทีวีหรือว่าสาวดำพารวยก็มาตามมาหาเพิ่นหอกับพ่อเพิ่นนี่แหละก็เพิ่นก็ งานหลายเนาะค่ะเนาะได้ยินว่าโทรมาได้ยินว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เนาะ
ครับ
มีงานหยังก็ค่ะอาจารย์
ครับมันเป็นงาน ผ้าป่านะครับ
งานผ้าป่าเนาะ
ผ้าป่า
อ๋อ
เพื่อหาสมทบทุนสร้างพระอุโบสถครับ
ค่ะสร้างโบสถ์เนาะเว้าตามบ้านเฮาเนาะ
ครับสร้างโบสถ์บ้านเฮาเนาะภาษาบ้านเฮาแม่นครับ
ภาษาบ้านเฮาว่าเอิ้น โบสถ์เนาะได้เห็นตั้งฐานขึ้นเลยเด้เนาะ
ครับ แม่นครับ
ค่ะพอดีสาวดำก็มาฮอดค่ำก็เลยบ่ได้เบิ่งกับพี่น้องพอดี มื้อนี้มีหมอลำนำค่ะ วันนี้เพื่อเป็นเกียรติให้กับอาจารย์หนุ่มเมืองยศเนาะสาวดำหรือว่าเย็นจิตพรทีวีก็สิขึ้นไปฮ้องเพลงซอยเพิ่นจัก4-5เพลงเบิ่ติดลมแล้วก็สิอาจจะอยู่หลายเพลงกว่านั้นแหละพี่น้อง ค่ะวันนี้ก็ ในงวดนี้อาจารย์ได้อันนี้ไอ้คำนวณหรือว่าเฮ็ดไว้แล้วบ่จ้า
มันเฮ็ดแล้วล่ะครับคำนวณเรียบร้อยครับ
โอ้ก็แสดงว่าหวยออกแล้วคำนวณเลยแม่นบ่ค่ะอาจารย์
คำนวณเลยครับสำหรับเลขวิ่งนี่ประมาณ10 นาทีครับ
โอ้เฮ็ดเรียบร้อย
พี่น้อง แฟนคลับ FC นะครับที่เคยติดตามทางอีกช่องหนึ่งนะครับเลขวิ่งเสี่ยใหญ่10 ล้านนะครับนี่ตัวจริงเสียงจริงคือผมนี่แหละครับ
ค่ะ
พี่น้องคงสิฮู้เนาะเริ่มเบิ่งที่ติดตามหลายๆช่องนะครับอาจสิฮู้
ค่ะ อ๋ออัพ
แต่ว่างวดนี้ผมงดให้แล้วทางเลขวิ่งเสี่ยใหญ่10 ล้านผมงดให้แล้วครับ
โอ้ งดให้แล้วเนาะเอาพี่น้อง
ครับเพราะว่า
FC ก็ฟังนำกันเนาะเพิ่นงดให้แล้ว
แฟนคลับ FC นะครับเพราะว่ามันไปเปิดไลน์กลุ่มนะครับเพื่อเรียกร้องเงินของพี่น้องผมก็เลยหยุดให้เพิ่นนะครับพี่น้องถ้าสนใจ
อ๋อ
ติดตามของผมก็ติดตามได้ทางช่อง สาวดำเนาะสาวดำผ้ารวยนะครับช่วง
ค่ะ ติดตามมาทั้งช่องสาวดำผ้ารวยดำมหาเสน่ห์ channel แล้วก็เย็นจิตพอทวีคอมโบ3ช่องนำกันเด้อพี่น้อง
ครับ ครับ ครับ
FC ทุกผู้ทุกคนค่ะสำหรับ พี่น้องอยากจะได้เลขวิ่งอยากได้เลข2ตัวหรือ3ตัวเนาะพี่น้องเนาะตามทุกติดตามทุกงวดทุกงวดเนาะก็ติดตามช่องสาวดำผ้ารวยเย็นจิตพอทวีแล้วก็สาวดำมหาเสน่ห์ channel ค่ะ งวดนี้อาจารย์เฮ็ดไปเรียบร้อยแล้วเนาะสิมาตามแนวทางกับเพิ่นอาจารย์เพิ่นก็ต้อนรับอย่างดีพี่น้องโอ้ยสาวดำก็มักเลี้ยงหมาเนาะพอมาแล้วหมาก็หมาบ่ได้กิน <laughs> เพิ่นก็ลงไปหุ่มมันตัวใหญ่ๆ บัดนี้อันอาจารย์เพิ่นได้เขียนไว้แบบนี้เนาะพอดีนางสิยก ไอ้นั่นให้เบิ่งกะบ่ได้เดี๋ยวค่อยเอาอาจารย์นั่นแล้วจะค่อยเอาไปไว้ใกล้ๆใกล้ๆช่องเนาะค่ะใกล้ๆจอใกล้ๆนะจอ
ครับ เพราะว่ามันสิมีอยู่ชุดเต็มกับชุดตัดด้วยครับ
อ๋อมีชุดเต็มกับชุดตัดเนาะอาจารย์ไออันใดชุดเต็มค่ะบัดนี้
ครับ นี่ครับคือเต็ม
ถ้าเต็มจังซี่เนาะ บัด
นี่คือชุดเต็มนี่ มันสิมีอยู่3ชุดนะครับ
ค่ะมีอยู่3ชุดเอาพี่น้องเดี๋ยวขอ
เพราะว่าที่ผมเคยลงออกลงไปแค่2ชุดนะครับช่วง หลายๆช่องที่เพิ่นเอาไปเนาะแต่ว่าอีกชุดช่วงสูตรใหม่นี่
อ๋อค่ะ เอาละเอานั่นมา
สูตรใหม่นี่ผมยังบ่ทันได้ลงช่องไหนนะครับเพราะว่า พี่อาจเป็นเลขส้นกัน
อ๋ออาจได้สิชนกันเนาะ
นะครับ ครับ
เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวนางสิอันนั้นนางสิไอ้ขยายให้เบิ่งเนาะ บัดนี้อันของอาจารย์เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องของงวดนี้เนาะเดี๋ยวเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็อาจารย์เพิ่นถือไว้เพิ่นบ่ได้แพงกับพี่น้องเพิ่นให้เลยค่ะแต่ว่าเพิ่นก็เลือกให้เป็นบางช่องคือกันเด้อพี่น้อง <laughs> เพราะว่าอาจารย์เพิ่นเขียนหนังสือตัวน้อยๆไว้เนาะพอดีนางบ่ได้ถือเอาไอ้ปากกาเมจิหยังมาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เฮานั่นเอาเฮาไอ้เดี๋ยวซูมเอาเด้อพี่น้อง
ซูมขยายเอาครับแคปไปขยายเอา
ซูมขยายเอา ใช่ไหมขยายเอาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ท่านได้เห็นชัดไปพี่น้องเห็นชัดไปตอนนี้ ชัดแล้วเนาะอาจารย์เนาะพอดีไฟเฮาก็บ่ค่อยสิหุ่งปานใดเนาะอ้าวจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเอาช่องนี้แคปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นแล้วอันนั้นแล้ว
อันนี้คือชุดเต็มนะครับ
อันนี้ชุดเต็มนี่ชุดเต็มเนาะนี่เนาะอาจารย์ขอโทษจ้ะ อันนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวนะจับผู้เดียวนะ อันข้างเทิงนี่ชุดแท้ชุดจริงแม่นบ่ค่ะ
ครับ
นี่เนาะ อันนี้จังซี่เนาะ
เดี๋ยวหลังจากหันผมก็สิบรรยายให้ฟังว่ามันไปจังไดมาจังไดนะครับ
จ้ะอ๋อ ค่ะเอาอาจารย์จะบรรยายเอาเลยค่ะบัดนี้ อาจารย์บรรยายไปค่ะ
ครับคือเลขของผมนี่
เขาว่างไว้ได้บ่อาจารย์ว่างไว้เอาขยายเอาน้องสิเนาะว่าง
ครับ
เพราะว่าไฟก็บ่ค่อยหุ่งเนาะพี่น้องไฟก็บ่ค่อยนั่น
ข้างบนนะครับที่วิ่งที่เลข0กับ2ผมฟันไปที่เลข2ครับ สำหรับ วิ่งบนเด้อ
วิ่ง
ครับ
บนฟันไปที่เลข2
ครับจับคู่นะครับ นี่คือชุดเต็มนะครับ
นี่ชุดเต็มเด้อพี่น้องเอาอาจารย์เว้าไปเลยค่ะ
ครับ จับคู่กับมี03 04 08นะครับ แล้วก็32 42 82ครับนี่คือยังเป็นชุดเต็มอยู่ครับ สำหรับข้างล่างนะครับผมให้วิ่งที่8กับ2ครับผมสีฟันไปที่เลข8ครับ8มี28 38 48นะครับ แล้วก็22 32 42นะครับนี่คือ2ชุดเด่นของผมนะครับ และ มีสูตรใหม่เข้ามานี่คือสูตรนี้นะครับ
ลาไปเอาปากกาเมจิมาในช่อง
สูตรนี้เพราะว่าผมเห็นมานี่มันสิมีอยู่5 งวดครับ
หางวด
5 งวดที่พิษไปงวดเดียวครับนี่สูตรใหม่นี่
โอ้สองตัวที่อาจารย์เลยจักตัว
แมนครับ2ตัวครับ
แสดงว่าเขามาสี่งวดแล้ว
ครับ5 งวดพิษงวดเดียวครับนี่คือสูตรใหม่ผมว่าสูตรใหม่นะครับ
หางวดผิดงวดเดียวเนาะ ผมว่าถึงสูตรใหม่เนาะ
ครับสำหรับผู้ติดตามที่หู้ มานี่หลังจาก
ค่ะ
สูตรใหม่นี่เขามาอีกนี่คือผมที่ไปวิ่งที่ซีที่กับหาเลขไปจับคู่นะครับเนาะ มี 42 52 41 51ตกกันนี่คือ39กับ31นะครับ
จ้า ค่ะตัวกันอาจารย์วงกลมไว้พร้อมบ่ค่ะ
ครับ
วงกลมไว้พร้อมเนาะ
บานี้ลักษณะนะครับ ทุกงวดนะครับ ส้นตัวใดออกตัวนั้นนะครับ
ส่วนตัวใดออกตัวนั้นเนาะ
แมนครับ
ว่าอาจารย์เอาสูตรใหม่กับสูตรเก่านำแม่นบ่ค่ะ
แมนครับ
อ๋อเอาทั้งสองสูตรเลยเนาะงวดนี้เนาะ
ครับ
บัดนี้มามีชนกันตัวใดแน่ค่ะอาจารย์
ครับเลขชนกัน ในงวดนี้นะครับมี32 42 82ครับส้นกันทั้ง3ชุดครับ
โอ้สามชุดเลยพี่น้อง
ครับ วันนี้ถึงว่าเป็นเอกฉันท์นะครับ
จะถือว่าเอกฉันท์แล้วเนาะนี่เนาะ
ครับเพราะว่า
ค่ะส้น
เที่ยวก้อนนี่มันที่ผมถือมา2 งวดที่ผ่านมานะครับส้นกันแค่2สูตรครับ
อ๋อแต่ว่างวดนี้สามสูตรเลย
3 สูตรเลยครับส้น
32กับ42แล้วก็82
8 ครับตัวส้นกัน ทั้งสามน่ะคือ42เม็ดเดียวครับ
ค่ะ
แต่ว่าระหว่าง32กับ82นี่ ส้นอยู่2สูตรครับ
ส้นอยู่สองสูตรเนาะ
ตัว3สูตรคือ42ครับ
42ตัวเดียวเลยสามสูตรนี่นะ
แมนครับส้นกันนะครับ
ทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่ชน42เลยพี่น้องเต็มๆเลยเนาะ
แมนครับ
ไอ้งวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ แคปไว้เด้อค่ะแคปไว้แคปไว้พี่น้องแคปไว้จ้ะ แคปไว้เด้อพี่น้องต่อไปเนี่ยติดตาม เลขของอาจารย์หนุ่ม หนุ่มเมืองยศค่ะแล้วก็จะมีอีกช่องหนึงบ่อาจารย์
ครับ ครับ
ช่องมีช่องใดอีกก็มีช่องสาวดำพารวยกับ ช่องอาจารย์ใดอีกบ่อาจารย์ลงช่องใสอีกบ่จ้า
บอครับมีช่องตามติดชีวิตอีสานนะครับ
ค่ะมีสองช่องเนาะ
บอครับอีกสอง
อีกช่องหนึง
ช่องครับนนทิยาพารวยแล้วก็
ค่ะ
สาวบรรณานุ่มสวีเดนครับ
อ๋อจ้าจ้า
นี่คือนี่อยู่สี่ช่องนี่นะครับ
สี่ช่องเนาะรวมทั้งสองสาวดำนี่เนาะ
โอ้มีใจมีอัน โจพารวยอีกครับพ้นขอผมมางวดออกงวดแรกครับ
จ้า อ๋อโตโสพารวย
โจครับโจพารวย
โจพารวยค่ะอ๋อจ้า
ครับ
ติดตามได้หาช่องนี่เนาะ
ครับ
ทั้งหาช่องแล้วเด้อพี่น้องหาช่อง
ครับบานนี้ เอาเป็นตัว สรุป
เอาไปตัวสรุปค่ะอาจารย์มีปากกาไอ้ปากอาจารย์เขียนใส่นี่ก็ได้ค่ะเอาปากกาเมจิเขียนเนาะมันจะค่อยสิโต <laughs> ค่อยสิโตใหญ่อันกระดาษอาจารย์เขียนใส่กระดาษไม้ก็ได้จ้า
สำหรับตัว สรุปตัวฟันนะครับ
จ้าสรุปตัวฟันอาจารย์เขียนใส่ไอ้นี่เลยค่ะ พี่น้องใจเย็นเนาะพี่น้องเนาะ
พร้อมกับ 3ตัวเนาะ
จ้า พร้อมกับสามตัวเดี๋ยวอาจารย์เพิ่นสรุปให้เด้อพี่น้องเพิ่นสรุปให้เลยจ้าบัดนี้
บน โอ้ตัวใหญ่แล้ววะ
เออเอาใจใหญ่เลยอาจารย์เบลอเลย
<laughs> บน 0กับ2
จ้า
ขีดอีก2ครับ
ค่ะ ชัดเจนเลยพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อแคปไปเด้อบัดนี้มานำมาฮอดบ้านเพิ่นแล้วโอ้ยบ่แม่นอยู่ใกล้ๆพี่น้อง มาตั้งแต่เช้าเฮาก็ฮอดแหม
จาก6ผมจะลงมาเหลืออยู่4ครับ
อ๋อจ้า
จาก6ชุด08 82คือข้างบนครับ
จ้า
ชุด3ตัว8 4 2 8 3 2 3 0 8 4 0 8นี่คือชุดบนครับ
ชุดบนเนาะอาจารย์เนาะโอ้ค่ะชุดบน
ครับ
ชุดบนมีสองหางมีสี่หางเนาะอาจารย์
ครับ
มีสี่หางมี842แล้วก็832
ครับ
308
408ครับ
408ค่ะมีเท่านี้เด้อพี่น้อง
นะครับสำหรับวิ่งล่างครับวิ่งล่างวิ่งล่าง
วิ่งล่าง
ล่าง8กับ 2 ฟันไปที่เลข 8
ค่ะ 8 กับ 2
จับคู่38 48นี่คือจาก6ชุดครับมาเหลืออยู่4
ตัดให้แล้วเนาะ
ตัดมาครับยังสิตัดอีกอยู่ครับ
ยังสิตัดอีกอยู่ติอาจารย์
22 28นะครับ
มี4คู่เนาะ
ครับสำหรับ ตัวบนนะครับ ผมสิฟันไปที่
วงกลมให้เลยค่ะอาจารย์
วงกลมได้ไหมครับ
จ้ะวงกลมเลย
นี่ครับ
42กับ32เด้อพี่น้อง
ครับ
บัดนี้3 ตัว
สำหรับ 3ตัวนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
อ๋อ3ตัวเพิ่นฟันให้ไปที่842แล้วก็
408
408ค่ะพี่น้อง
ครับ สำหรับข้างล่างนะครับ
ข้างล่างบัดนี้ ข้างล่างฟันธงไปที่48กับ28เด้อพี่น้อง
ครับ
อาจารย์ว่ายังสิฟันอีกอยู่สิฟันมื้อใดล่ะอาจารย์มื้ออื่นนี่มันสิออกแล้วเด้นี่โอ้มื้อวันที่1เนาะมันออกวันที่2เนาะ
นี่ครับคือถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ได้ครับนี่
เนาะออกสุดท้ายเฮาว่า
แม่นครับเพราะว่าผมเหลือแค่2คู่ครับ
5 แล้วแค่2คู่
นี่คือให้พี่น้องพิจารณาเอาเพราะว่างวดนี้เลขที่ไปชนกันอยู่3สูตรคือ42ครับ
ค่ะ42ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับแต่ใส่พิจารณาเบิ่งในจุดนี้คือผมก็เอาไปตามสูตรตามแนวทางเนาะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
แนวทางก็มีผิดมีถูกนะครับเป็นหยังผมคือต้องฟันได้42นะครับเพราะว่าเลข
ค่ะแม่น
มาเข้ากันนี่คือ3สูตรนี่คือเป็นเอกฉันท์นะครับ
เอกฉันท์จ้ะเอกฉันท์แล้วเนาะคือ 42เนาะอาจารย์เนาะ
42ครับ ครับ แม่นครับ
ค่ะ
ทุก
บัดนี้ไอ้ 42นี่บนเนาะ
บนครับ
ล่างนั่นฟันธงไปที่28
48 28ครับ
จ้ะ2 หาง
ให้ผมฟันไปอีก นี่ก็คือตัวที่ผมชอบมักอีหลีก็คือ48ครับ
มักอีหลี48เนาะอาจารย์เนาะ
ครับตัวนี้คือ48เด้อ
ค่ะพี่ค่ะวันที่2ยามมื้อเช้าอันนี้สิได้ตัดอีกบ่อาจารย์จะได้โทรมาถามอยู่ไกลกันเนาะบ่ได้แล่นมาเนาะ
ครับ ก็น่าที่ พอละมั้งครับซ้ำนี่มันก็บ่หลายคู่แล้วเนาะ
จ้ะบ่คันหาถ้าหาอาจารย์ คิดไปคิดมาว่าเอ๊ะตัดอีกคนน่าสิตัดตัวใดวันที่2ยามมื้อเช้าเนาะอาจารย์เนาะหรือเป็นมื้ออื่นวันที่1เนาะ
ครับ ครับ
อาจารย์ก็ไลน์ไปส่งไปให้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ต่อไปบางงวดบ่ได้มาก็สิโทรเอาเสียงอาจารย์เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะพี่น้องจำไว้เด้อเพิ่นให้หาช่องนำกันที่เพิ่นเอ่ยมาเมื่อกี้น่ะบ่าวทิดแดงคนไข้เนาะ
ครับ
ค่ะสาวดำพารวยดำมหาเสน่ห์ channel เย็นจิตพรทวีคอมโบ
ครับ ครับ
แล้วก็
นนทิยาผ้ารวยครับ
นนทิยาพารวยแล้วก็
สาวบรรณา
สาวบ้านนา
นุ่มสวีเดนครับ
หนุ่มสวีเดน
แล้วก็โจผ้ารวยนะครับ
โจพารวยค่ะพี่น้อง
ครับ
หาช่องค่ะอาจารย์เพิ่นปล่อยให้หาช่องเนาะพี่น้องเนาะวันนี้
ถ้าหลังจากหันคือของปลอมเด้อพี่น้องเด้ออาจสิก๊อปสิหยังมานะครับ
คันละ จ้ะคันหลังจากนั้นคือของปลอมเด้อพี่น้องของแท้ก็มีอยู่หาคนเท่านี้เนาะ
ครับ ครับ
อาจารย์เพิ่นก็สิให้แค่หาช่องหาคนเท่านี้เด้อพี่น้องบัดนี้อาจารย์ไอ้อันเขียนอันหมายเลขบัญชีใส่ในหันเลยค่ะ จ้ะหาเลขเข้าเลขอันหยังแล้ว FC เขาทำบุญมักทำบุญอยู่แล้วอาจารย์
คือบ่เห็นหุงเนาะบัดนี้เนาะเอานี่รถบ่ได้บ่หึ
มันก็มืดแล้วอาจารย์เบิ่งดู
ผมคือสิเขียนเห็นบัด
บ่ <laughs> อันนี้บ่อันนี้เนาะ
มืดคือกัน 01
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออาจารย์มันโอ๊ยมันมืดเด้ออาจารย์มันมืดเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวนั่งไอ้นั่นให้เด้อ
ผมคิดว่า01แหละ
เลขบัญชี เลขบัญชีค่ะพี่น้องนี่เด้อค่ะ เลขบัญชีอาจารย์เดี๋ยวเอาช่องนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะเลขบัญชี013
013
512
512
258
258
384
3 8 4
84 จะมันธนาคารหยังเนี่ยอาจารย์ธนาคารธกสเด้อพี่น้อง
ธกสครับ
อันนี้แคปไว้นำกันเด้อพี่น้องเด้อธนาคารธกสเดี๋ยวอาจารย์ไปเขียนตัวใหญ่ๆเนาะเนาะ เสร็จแล้วเพิ่นอาจารย์ไปเขียนตัวใหญ่ๆเมืองเกิงเด้อพี่น้อง คันห้าอัน หมานผู้ใดหมานเด้อพี่น้องเนาะซื้อของอาจารย์ อาจารย์หนุ่มเมืองยศคันเลขเพิ่นเขาแล้วพี่น้องมีน้ำจิตน้ำใจสิซอยค่า กระดาษค่าดินสอการมีน้ำใจก็ส่งมาบัญชีของอาจารย์เด้อพี่น้องบัญชีธนาคารธกสซื้อหยังล่ะอาจารย์บัดนี้
เฉลิมชัยทองบ่อนะครับ
เอาอาจารย์เขียนเลยค่ะ เขียนเลยเฉลิมชัยคุณเฉลิมชัยทองบอพี่น้องเด้อ นั่นแคปไว้เลยค่ะนี่ก็คือเป็นเลขบัญชีธกสเพิ่นเด้อพี่น้องลง3ช่องเด้อค่ะเด้อของ เย็นจิตพอตวีแล้วก็เย็นจิตพอตวีคอมโบดำมหาเสน่ห์ channel สาวดำผ้ารวยค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะหมายเลขบัญชีเพิ่นเนาะก็เนาะ1 013 512 258 384ค่ะพี่น้อง384ค่ะหมายเลขธนาคารธกสชื่อเพิ่นนายเฉลิมชัยแม่นบ่ค่ะ
ครับ
คุณนายเฉลิมชัยทองหยังนี่
ทองบ่อ
ทองบ่อเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อต้องกราบขออภัยทุกสิ่งทุกอย่างเนาะมื้อนี้คันชุลหุกเนาะค่ะเนาะสาวดำก็มากุกกุกกักกักค่ะพี่น้องครอบไว้ไกลปานใดก็มาเนาะมาหมดมื้อนี้บ่เคยมาจักเทื่อ ค่ะพอมาอยู่บ้านเฮาแล้วก็มาได้ฮู้จักกับเพิ่นแล้วก็เอ้ามาฮ้องเพลงซอยงานเพิ่นนำอีกจักหน่อยผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเดี๋ยวนางสิไปฮ้องเพลงให้จัก4 5 6เพลงอยู่จ้ะซอยเฮ็ดเด็บเฮ็ดบุญนำกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
เกิดมาอยู่ บ้านหนึ่งเมืองเดียวกันก็มีบุญมีงานกฐินมีงานบวชงานแต่งงานหยังก็ บอกไปเนาะก็เนาะเจจิตพอทวีก็จะได้มาซอยขอทุกท่านโชคดีเด้อพี่น้องขอทุกท่านร่ำๆรวยๆค่ะอาจารย์ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์